ก็ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ บางทีก็ต้องเอ็นดูเนาะเพราะว่าเวลาการที่พูดถึงหรือมีดราม่าที่มาเกี่ยวกับเวทีเราเนี่ยมันก็เป็นข้อพิสูจน์ละว่าคนที่พูดถึงเนี่ยเขาก็ได้แสงไปไม่เป็นไรค่ะ แบ่งแสงกันไปนะคะ ก็ตราบใดที่มีคนฟังมีคนอยากจะรู้ก็ก็พูดไปต่อได้ไม่เป็นไรก็วันนี้นะคะเป็นการแถลงข่าวการจัดประกวดนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งก็เป็นประจำทุกปีนะคะ นางสาวไทยก็จะมาในช่วงต้นปี มาในช่วงกุมภามีนา และปีนี้นะคะเราก็จะดำเนินการจัดประกวดที่มีรูปแบบแตกต่างไปจากปีก่อนๆ นั่นก็คือว่าปีนี้เรามีนางสาวไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด คือเราเลือกกระจายจัดเป็นจังหวัดค่ะ
คอนเซ็ปต์นี้พี่แม่ปุ้ยเล็งเห็นยังไงถึงได้แบบมาเป็นแนวนี้
จริงๆแล้วคอนเซปต์นี้นะคะทางผู้ใหญ่ของวชิราวุธก็บอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยท่านเคยกลับไปย้อนดูในสมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่ยุคนู่นเนี่ย ไอ ที วี นู่นเนี่ยก็นางสาวไทยเขาก็จัดเป็นจังหวัด เราคงจะเคยได้ยินการเรียกว่านางสาวไทยราชบุรี นางสาวไทยขอนแก่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปีนี้เรามีความรู้สึกว่าเพื่อให้สอดคล้องกับททท.ซึ่งมีการรณรงค์ในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างหนัก เพราะว่าเป็นทรัพยากรที่ต้นทุนน้อยแล้วมีค่ามากของประเทศชาติเราใช่ไหมฮะเราไม่ต้องไปสร้างสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมา เราไม่ต้องไปลงทุนในส่วนนี้ เพราะ สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยสวยงามสุดๆต่างชาติปลื้มนิยม ก็เลยมาคิดว่าเราจะทำยังไงล่ะที่เราจะส่ง ห้า เอฟ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของเราเนี่ยออกไปให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น food festival แฟชั่น ฟิล์มหรือ fighting เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้า เอฟ เนี่ยในทุกจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลย แล้วก็มีแบบว่า very strong เข้มแข็งมาก เราก็เลยอยากจะจัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาประชันกันเลยค่ะ
อืมแม่คาดหวังยังไงที่จะเห็นเวทีแต่ละจังหวัดมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเป็นหาอะไร
ค่ะ ปีนี้ก็คาดหวังว่าในแต่ละจังหวัดนะคะจะได้จัดเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดประกวดหรือแต่งตั้งสาวงามของแต่ละจังหวัดขึ้นมาประชันกันบนเวทีใหญ่ ก็คือเวทีนางสาวไทยเนี่ยคิดว่าต้องเข้มข้น เพราะเท่าที่ดูนะคะบอกได้เลยว่าแต่ละจังหวัดไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ ทุกคนสู้ตายสุดฤทธิ์มากๆค่ะ
แม่ปุ้ยค่ะจากเอ่อที่เมื่อกี้แม่ปุ้ยพูดได้พูดว่าแล้วแต่จังหวัดอาจจะมีการจิ้มเลือกก็ได้ซึ่งอันนี้มันบวกกับสถานการณ์ที่ว่าเหมือนว่าเราไม่ได้ประกวดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าการเราเราแจ้งไปเนี่ยก็ต้องเรียกว่ากระชั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกว่าจะ เข้าสู่กระบวนการต่างๆเนี่ยบางจังหวัดเนี่ย ก็มีนางงามมาสมัคร แล้วเขาเห็นคุณสมบัติมีการสัมภาษณ์มีอะไรกันเขาก็สามารถส่งมาได้ค่ะค่ะ
ก็คือแม่ปุ้ยไม่ได้ fix ว่าแต่ละจังหวัดจะต้องจัดงานการประกวดเวทีเลย
ไม่ได้ฟิกค่ะเพราะว่า บางจังหวัดเนี่ยเขาก็ไม่ทันจริงๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จัดกันค่ะ แล้วก็มีจัดไปแล้วสี่ห้าโอ้หลายจังหวัดแล้วเหมือนกันค่ะหลายจังหวัดแล้ว
แม่ปุ้ยกับไป ถ้ามีโอกาสไปทุกจังหวัดไหมแม่
อยากไปค่ะเพราะไปแล้วเนี่ยติดใจนะคะ แต่ละจังหวัดเนี่ยมันมันมีอะไรดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนในช่วงแถลงข่าวลองดูนะคะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมา battle กันยังไง เราเริ่มต้นกันตั้งแต่vision ของ City President เราเรียกว่า ซี พี หรือ City President นะคะ เดี๋ยวจะได้ดูกันว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยผู้นำของการจัดประกวดเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไง แล้วเขามีวิสัยทัศน์ยังไงบ้าง
จริงๆจุดมุ่งหมายของแม่ปุ้ยค่อนข้างจะชัดเจนในแพลตฟอร์มนี้อะไรเงี้ยแต่มันก็จะอดเปรียบเทียบไม่ได้กับรูปแบบเวทีอื่นๆอะไรเงี้ยแม่มองมุมนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็มองมุมนี้นะคะ จริง ๆ แล้วไม่ได้มองอะไรมากมาย เพราะอย่าง Miss Universe เราเนี่ย TPN ก็ทำเรื่อง keyword ขึ้นมา ก็เห็นใช้กันมากมาย จริง ๆ แล้วเรื่องอะไรดีๆเนี่ยเอาไปต่อยอดกันค่ะ แต่ว่าเราก็มั่นใจว่าเวทีของเราเนี่ยคงจะไม่ได้ซ้ำรูปแบบใคร เพราะมันไปเน้นเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่มีหน่วยงานของรัฐเนี่ยมา endorse อย่างชัดเจนค่ะ
การการขีดเส้นจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งของอีกเวทีหนึ่งอย่างเงี้ยแม่กลัวไหมว่าคนจะมาประกวดกับเราน้อยลงหรือว่ามาก
อ๋อ ก็ไม่ได้ไปมองผลอะไรตรงนั้นเลยค่ะ เพราะพี่ปุ้ยคิดว่าแต่ละเวทีเนี่ยก็มีบริบทของตัวตนที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นน้องๆที่อยากจะมาประกวดเออของนางสาวไทย เขาก็ต้องอยากจะต้องทำการบ้านในโจทย์ของนางสาวไทยค่ะ อันนั้นอันนั้นจะเป็น
แม่ปุ้ยคะจัดจัดใหญ่ขนาดนี้ได้มีการวางแผนไว้หรือยังคะว่าจะมีการส่งต่อน้องๆนางสาวไทยที่เราจะส่งไป่อะไรยังไงบ้าง
อาเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปฟังนะคะว่านางสาวไทยของเราปีนี้จะออกมาเป็นอีรูปแบบไหน เดี๋ยวฟังได้เลยในห้องของการแถลงข่าวค่ะ
ในส่วนของ
ค่ะ
production final อะไรแม่เตรียมไว้ยัง
ก็อันนี้ก็ทุกปี TPN เนาะไม่ว่าจะเวไหนน้องๆว่ายังไงล่ะจ๊ะ
ก็ เต็มที่
เออจัดเต็มค่ะ
เออปีนี้ก็ในในเวของนางสาวไทยก็แบบอลังการ
ค่ะ ค่ะ ปีนี้เราก็น่าจะต้องไปเที่ยวพัทลุงกันนะคะ เดี๋ยวเอ่อ พี อาร์ ของเราก็จะเชิญชวนกันไป พัทลุงมีอะไรที่ โอ้โห unseen เยอะมาก พี่ปุ้ยเพิ่งเคยทราบ เพิ่งจะทราบเมื่อมาศึกษาว่าเราจะต้องไปกันเนี่ย แล้วเราคิดว่าเราจะถ่ายทอดความงดงามของพัทลุงออกมาได้ ไม่แพ้ปีที่แล้ว ที่เราทำให้อำนาจเจริญเนี่ยเป็นที่รู้จักเป็นที่รักของคนทั้งประเทศไทย
จ้ะ
ใช่ก็มีส่วนด้วยนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือพัทลุงเนี่ยจองต่อจากอำนาจเจริญแบบพวกพระเลย แล้วปีที่แล้วเราปีหน้าเราก็มีนะคะสามสี่จังหวัดที่ยกมือขอเป็นเจ้าภาพในการเก็บตัวค่ะ รับรองสนุก
ฝากเวทีก่อน
แม่ปุ้ยฝากละกันแม่เชิญชวนสาวๆได้เลย
ค่ะก็ ฝากน้องๆทุกคนนะคะ ใครอยากจะเป็นทูตการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นทูตทางวัฒนธรรมที่งดงามของประเทศไทยก็ติดต่อสมัครกันได้เลย อย่างนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นอกเหนือจะได้ไปประกวดที่ไหนเดี๋ยวติดตามฟัง เขาจะต้องเป็นทูตการท่องเที่ยวไป โรดโชว์ที่เมืองนอกร่วมกับทททและร่วมกับ TPN ร่วมกับกองประกวดอย่างแน่นอน แล้วก็ติดตามกันนะคะว่าเราจะไปทำหน้าที่กันที่ไหนบ้าง ไม่เฉพาะเมืองนอกนะคะ ในประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด พวกเราก็จะต้องไปกันค่ะ
แม่ปุ้ยค่ะทีนี้มาถามถึงกรณีตอนนี้กำลังเป็นกระแสในกลุ่มนางงามมากๆเลยกับการไปออกรายการของน้องฟ้าใสอะค่ะแล้วได้มีการพูดถึงมีการ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ
recap ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้แม่ปุ้ยได้ได้ทราบบ้างหรือยังคะ
ก็ทราบจากที่หนูเล่าเมื่อกี้ เพราะว่าสองสามวันนี้ยุ่งมาก ก็มองว่ามันผ่านไปหลายปีดีดักแล้วค่ะ พี่ปุ้ยก็ไปปฏิสนธิใหม่แล้ว <laughs> ไม่ได้ตามมาค่ะ แต่ก็เมื่อกี้หนูถามว่ายังไงนะคะ
อ่าได้ได้ได้ติดตามว่าแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะกระแส
ได้เห็นกระแส
อ๋อที่
อะไรอย่างเงี้ย
ที่เล่าให้ฟังนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ เพราะว่ามันผ่านไปนานมากแล้ว แต่สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลองชุด การ fitting การถ่ายรูป lookbook การถ่ายทำภาพเก็บไว้เพื่อจะหาจุดแก้จุดข้อแก้ไขอะไรต่างๆเนี่ยดีไซเนอร์เขาก็ทำงานกับนางงาม แล้วก็มีทีมงาน production ของทีมเนี่ยอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำกันสองคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย และมันเตรียมงานนานค่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถ fitting ได้วันนี้แล้วพรุ่งนี้ไปเป็นไปไม่ได้ ต้องมีการแก้เนิ่นนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกสิ่งอันมันก็ผ่านไปแล้ว แล้วมันก็ผ่านกระบวนการต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัวดีไซเนอร์เองแล้วก็ทีมงานเองเขาก็มีการบันทึกเทปถ่ายทำเก็บไว้ค่ะ อันนี้ก็ขอไม่พูดถึงมันผ่านไปนานมากแล้ว
แต่มีช่วงหนึ่งที่น้องเขาบอกว่าพอเขาเห็นชุด final ชุดสีแดงอ่ะแม่น้องร้องไห้เลยอ่ะแม่เพราะว่าเหมือนผิดหวังไม่ได้เป็นไปอย่างที่น้องคิดไว้
ก็เอา ก็เท่าที่รู้นะคะ อันนี้ก็มีหลักฐานหลายอย่างมาก เพราะว่าเดิมทีชุดนั้นจะเป็นสีน้ำเงินแต่ที่มันเปลี่ยนเป็นสีแดง
อืม
เพราะว่าจำได้ว่าคุณแม่น้องไปไปดูดวงมาแล้วบอกว่าสีที่ถูกโฉลกเนี่ยมันจะเป็นสีนี้จำได้ว่าพี่โจ้เนี่ยยกหัวพี่ปุ้ยบอกว่าพี่ปุ้ยขออนุญาตเปลี่ยนนะให้น้องสบายใจ เพราะมันเป็นสีที่ถูกโฉลกกับน้อง แล้วก็ขออนุญาตทำใหม่เลยนะคะเขาก็มีการติดต่อพี่ปุ้ยก็บอกว่าเอาเลย เรื่องชุดเราเราเราทำไม่เป็นพี่โจ้ลุยเลย แล้วก็ติดต่อกับน้องทำไปก็ออกมาเป็นสีแดงที่เห็นค่ะ
อืมแต่ในส่วนของ
ค่ะ
detail รายละเอียดชุดอะค่ะอย่างเหมือนที่น้องพูดในรายการคือเหมือนแบบว่าได้จริงๆแล้วคือเหมือนแบบไม่ได้อยากมีมีถุงน่องอยากได้เกาะอกแต่คือ
น้องอยากได้กล่อง
อ๋อ
กลายเป็นว่าพอชุดมันออกมามันมันเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ทราบ พอยตรงนี้ไหม detail นี้
ก็จริงๆไม่ได้จริงๆก็ทราบนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันผ่านไปแล้วเออมันมันไม่ควรจะต้องมันสี่ปีห้าปีแล้วนะคะ มันมันมันจบประเด็นไปแล้ว แล้วก็แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งอันเนี่ยมันไม่ได้เป็นการไม่รู้ค่ะ รู้แน่นอน เพราะว่าเออมันมีการถ่ายเทปมีการอะไรกันไว้เยอะแยะนะคะค่ะ
ดราม่าตรงนี้เกี่ยวกับตัวน้องเองก็จะยังวนเข้ามาหาแม่ปุ้ยอยู่เรื่อยๆในทุกๆปีแม่
เออ
อ๋อ
ปุ้ย เอายังไงดีความรู้สึกตรงนี้
ก็ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ บางทีก็ต้องเอ็นดูเนาะ เพราะว่าเวลาการที่พูดถึงหรือมีดราม่าที่มาเกี่ยวกับเวทีเราเนี่ย มันก็เป็นข้อพิสูจน์ละว่าคนที่พูดถึงเนี่ยเขาก็ได้แสงไป ไม่เป็นไรค่ะ แบ่งแสงกันไปนะคะ ก็ตราบใดที่มีคนฟัง มีคนอยากจะรู้ ก็ก็พูดไปต่อได้ไม่เป็นไร แต่ว่าทางฝั่งของแม่ปุ้ยเองก็จะขอโฟกัสกับอนาคต ขอพัฒนานางงามของเราให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ อุดรอยรั่วไปเรื่อยๆ ทุกปีทุกการทำงานจะต้องมีจุดอ่อน มีจุดข้อผิดพลาดที่จะต้องแก้ไขขึ้นเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเวลามาโฟกัสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่ดี ถ้าการจะย้อนกลับไปฟื้นฝอย พูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดไป สี่ห้า ปีแล้วแม่ปุ้ยว่ามันไม่เกิดประโยชน์กับใครเลย สายน้ำไม่ไหลกลับมา การเวลาก็ผ่านไปนานมากแล้ว อนาคตเป็นอย่างไรเราไปแก้กันดีกว่า แก้วันนี้เพื่อให้อนาคตมันดีขึ้นค่ะ
แม่ปุ้ยค่ะแม่ปุ้ยพูดขนาดนี้มันจะมีโอกาสที่แบบว่าจะพอจะได้กลับมาร่วมงานกันไหมคะเพราะว่าแฟนนางงามบางคนก็อยากจะแบบให้ฟ้าใสได้มีโอกาสกลับมาในเรื่องของเกมนางงามร่วมกับแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ๊ะแต่ก็ก็เห็นว่าฟ้าใสก็ไปทำอีกเวนึงอีกทางหนึ่งอันเนี้ยก็เลยมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าจะร่วมงานหรือไม่ร่วมงานอะนะคะ เกี่ยวว่า ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกวิถีทางและ หนทางของตัวเองอันนั้นก็ตามสะดวกค่ะ เราก็ไม่ได้มีอะไร ยึดติดค่ะ
สุดท้ายงั้นให้แม่ปุ้ยยืนยันว่าทุกอย่างมันผ่านกระบวนการมีการคิดมีการวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว มันจะไม่มีการแบบว่าเอ่อจะมารู้ล่วงหน้าหรืออะไรอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ เอาเป็นเป็น รู้ล่วงหน้าหมายถึงมัน
ค่ะในเรื่องของการชุดในความพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้ล่วงหน้าแบบกระทันหันนะเอาไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเออมันจะต้องมันจะใส่ไม่ได้ใส่ทำไม่ทันแล้วก็ อันนี้ไปสัมภาษณ์พี่โจ้เซอร์เฟสน่าจะรู้ดีที่สุดค่ะเพราะพี่โจ้ก็จะมีการถ่ายทำมีอะไรเก็บไว้มันวันเวลามันน่าจะหลอกกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
เขาจะเปิด หลักฐานหรืออะไรอย่างงี้ไหมแม่
ไม่ไม่
<laughs> เห็นว่ามีตรงเออมีมีถ่ายทำมีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พี่โจ้เขาจะเปิดอะไรขึ้นมานะแม่
พี่โจ พี่โจ้ก็งานยุ่งมากทุกวันนี้เขายุ่งมากนะคะ
อ๋อ
อย่างที่บอกอะค่ะเอ่อทุกคนก็คงเอาเวลาไปทำอะไรดีๆกับชีวิตดีกว่านะคะ
ไม่น่าจะมีการโต้โต้กลับ
ไม่ไม่มีค่ะแม่ปุ้ยก็ไม่โต้กลับนะคะ แล้วก็เอ่อมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรไม่ดีเนาะ
จ้ะแม่
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะ